TawanReview สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องบิน Gripen นะครับ บินโดยพี่การช่องการ อาร์ ซี ดี วาย เดี๋ยวมาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ อ่า Gripen เป็นเครื่องบินบินแบบ mix นะครับ ก็คือจะมีตัว Aileron Elevator ทำงานคู่กันเลยที่อยู่ด้าน หลัง
Up down กับ aileron อยู่ด้วยกันครับ
อ่า นี่มาดูตัวลำ
ปีกกว้างประมาณหกสิบ หกสิบสี่ หกสิบห้าเซน
สวยงามมาก
ปกติ Gripen มันจะ up down ข้างหน้านะ
อันไหนครับพี่
นี่
ชายปีกเนี่ยเหรอฮะ
ตรงคีบตรงเนี้ย up down ใช่
จริงเหรอ โอ้แจ๋วอ่ะ อ่ะมาดูชุดไฟกันนะครับ
Hobbywing Skywalker Speed นะ หกสิบ แอมป์ แล้วก็มอเตอร์
speed
Redcon สามพัน เค วี
สองสองหนึ่งเจ็ด
ใบหกสาม
อ่ะ
พลาสติก
แมวสามครับ แล้วแบตเตอรี่ล่ะครับพี่
แบตเตอรี่ วาย พี จี สามเซลล์
กี่มิลลิแอมป์ฮะ
อ่า สองพันสอง
สองพันสอง อ่า มาอ่า
servo ก็ เอ็ม จี ธรรมดา
ใช้ servo สองตัวนะพี่เนาะ
servo สองตัว
โอเคมาดูกันตัวข้างล่างนะครับ
ผิดลำหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกันลุ้น <laughs>
<laughs>
พร้อม รูปหล่ออย่าอยู่กลางรันเวย์รูปหล่อเข้ามาข้างในก่อน
โอ้โห
<laughs> ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทัน เร็ว <laughs> ถ้าบินช้าล่ะครับ
เดี๋ยวลองดู up down มันน้อยน่าจะได้ช้ากว่านี้อยู่
แต่เสียงมันนุ่มนะพี่นะ
มอเตอร์หลังไงอย่างนี้หย่อนมอเตอร์แล้วดับมอเตอร์แล้วเนี่ยหลงครับ <laughs> หมุนจนหลง <laughs>